จบไปขอโทษที ขออนุญาตอัดเสียงนะครับอัดวิดีโอหน่อยนะเผื่อเพื่อนที่ไม่ได้เข้าเนาะจะได้ นะครับได้เรียนด้วย อ่ะ สมัย ประชาธิปไตยนะครับ ในยุคปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือณตอนนี้ นะอาจจะย้อนหลังไปสักสองสามปีนะครับจากนี้ก็ถือว่าเป็นยุคปัจจุบัน เศรษฐกิจ เป็นแบบไหน มีอะไรบ้างหรือเปล่า
อ่ามันมี setup อยู่
ทำไมจะออกไง
ก็ไม่รู้สิคุณลองกดดู คุณลองกดดูแล้วก็ปิด
เนี่ยเก้าอ่ะโอเค
อ่าได้
อ่ะ ระบบเศรษฐกิจไทยในยุคปัจจุบันนะครับแบ่งออกเป็นสามแบบ ดูนะ แบบที่หนึ่งคือ
ทุนนิย
แบบทุนนิยมสอง
ม สังคมนิยม
สังคมนิยมสาม
แบบผสม
ผสม
ไอแบบที่สามเนี่ยพอเดาได้ไหมคืออะไร
ก็มีทั้งสองอย่าง
ก็ สองอย่าง
เออคือแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองรวมกันแบบผสมนะครับอ่ะมาดู
มีทั้งสองอย่างผสมกัน
ระบบเศรษฐกิจนะครับแบบทุนนิยม อ่า เป็นแบบเสรีนิยมบางก็เรียกว่าเสรีนิยมบางก็เรียกว่าทุนนิยมนะครับคำว่าเสรีคืออะไร
ก็อิสระในการ
อ่าใช่ครับมีอิสระอยากทำอะไรแบบไหนก็ได้ นะเป็นระบบเศรษฐกิจที่เอกชนเนี่ยมีอำนาจในการจัดการทรัพยากรต่างๆทรัพย์สินของตัวเอง โดยการผลิตสินค้าหรือบริการอะไรก็ได้ ตามที่เขาจะมีเงินลงทุนแล้วแต่เขาเลยจะผลิตอะไรผลิตอย่างไรผลิตเพื่อใคร อันนี้คุณคุณไม่เรื่องการผลิตสินค้าบริการ
ลงทุนค่ะ
ขอย้อนถามหน่อยปัจจัยในการผลิตสินค้าและบริการมีอะไรบ้าง
ก็ มีทุน
ปัจจัยมีปัจจัยมีสี่อย่างมีอะไรบ้าง
มีทุน
นาทุนที่ดิน
ผู้ประกอบการ
แรงงานผู้ประกอบการโอเคเป็นสี่อย่างเนี้ย
โอ้ย
เป็นปัจจัย ในการผลิตสินค้าหรือบริการ เขาจะต้องตอบโจทย์นี้ให้ได้ครับจะผลิตอะไร ผลิตอย่างไรและผลิตเพื่อใคร ถ้าคนที่คิดจะทำ ธุรกิจหรือว่าจะประกอบเศรษฐกิจอะไรก็ตามเนี่ย ต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้ก่อน เออเหมือนเราเคยคิดไหมว่าเฮ้ยเราชอบอันนี้อนาคตเราอยากจะทำ นะมีไหมมีใครสนใจอนาคตอยากจะเปิดร้านหรือว่าอยากประกอบธุรกิจอะไรไหมครับมีไหม มีจะทำคาเฟ่นะคาเฟ่แบบไหนพูดแบบไหน
เอาแมว
ก็คาเฟ่กาแฟ
ครับอ่าอ๋อเป็นเป็นคาเฟ่
เป็นเชอรี่
นะแบบมีจุดชมวิวบ้างอะไรโอเคเออมีที่ดีที่ดีอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าระบบทุนนิยม
อ่า
อีกแบบหนึ่งนะครับทางบ้านเห็นเนาะอ่าอีกแบบหนึ่งคือ ระบบ เศรษฐกิจแบบสังคมนิยมนะครับ ซึ่งสังคมนิยมมันจะ มีการจัดการ วางแผนกับส่วนกลางหรือเรียกอย่างว่ารัฐ รัฐจะเป็นผู้จัดการทุกอย่าง อ่า เป็นผู้วางแผนในการจัดการต่างส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นเรื่องของ ที่มันเป็นสิ่งใหญ่ๆพวกสาธารณูปโภคพวกนี้รัฐจะเป็นคนจัดการเอง นะจะไม่ให้นะครับ ระบบทุนนิยมเข้ามานะเหมือนกับว่าในห้องนี้สมมุติถ้าเป็นระบบทุนนิยมนะ อย่างเราอยากทำอะไรก็ได้อันนี้อยากทำคาเฟ่ไม่อยากทำอะไรนะ จะทำอะไร ไม่อยากทำอะไรเราอยากอยู่เฉยเราได้เงิน ดีมาก
เออ
เล่นหุ้นไง
ยังไม่คิดเล่นหุ้น
เล่นหุ้น
เล่นหุ้นเออเล่นหุ้นก็ได้
อยากทำอะไรครับ อยากจะเล่นหุ้น อันนี้หุ้นเล่นไม่ใช่ ไม่ใช่อยากจะทำอะไร ฮะ อยากทำอะไรนะ อยากนอนง่วงนอน โอ้ย
นอนนอน
เพื่อบอกอยาก
เดี๋ยวให้นอน
ฟัง
ทำใจ
สองวันเลยพรุ่งนี้นะอ่ะ
ทำงาน
ถ้าสมมุติห้องเนี้ย เราเป็นระบบสมมติเป็นประเทศนะประเทศหกทับหนึ่ง
ประเทศประเทศของ
ประเทศประเทศแน่นอน
ประเทศหกทับหนึ่ง เป็นประเทศน้องใหม่ประเทศหกทับหนึ่ง นะซึ่ง เราเป็นระบบทุนนิยมทุกคนสามารถคิดอยากทำอะไรทำเลย มีทุนทำเลยทำได้เลย จะเป็นสินค้าบริการอะไรก็ได้ทำได้เลยตามอิสระเสรีเลยแต่ถ้าเป็นสังคมนิยมปุ๊บเนี่ยอยากจะเปิดคาเฟ่ ไม่ได้เดี๋ยวรัฐจัดการเอง รัฐเปิดให้อ่ะมาดูมาคาเฟ่ แต่ใครเป็นเจ้าของ รัฐรัฐเป็นเจ้าของเนี่ยนี่คือระบบสังคมนิยม
แต่เกาหลีเหนือเนี่ย
นะ ประมาณนั้นนะ อีกแบบหนึ่ง
เรารัฐได้ตังค์หรือว่าเราได้ตังค์
อ่า ฮะ
รัฐได้
รัฐได้ครับ
อ้าว
แล้วหลัง
แล้วเรามาจากส่วนแบ่งจากรัฐ
ก็ทำให้รัฐ ใช่ครับ
ส่วนแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์
ส่วนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะแต่เอาเป็นว่ารัฐเนี่ย
แล้วแต่งาน
จะเป็นผู้ เป็นถือหุ้นใหญ่หรือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะทำอะไรไม่ทำอะไรอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าแบบผสม ซึ่งประเทศไทยเราใช้ระบบนี้อยู่ เป็นระบบเศรษฐกิจแบบผสมผสมระหว่าง ทุนนิยมกับ สังคมนิยม เป็นยังไงครับมันเป็นเป็นการผสมผสานกันนะครับโดยรัฐเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เอกชนทำการผลิต แต่ รัฐจะเข้าไปแทรกแซงเหมือนกับเข้าไปมีหุ้นส่วนด้วย ประมาณว่าอย่างสมมติ จะสร้าง
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลหรือจะสร้างเอารถไฟฟ้าที่ก่อนชัดเจนใกล้ๆเรารถไฟฟ้าเนี่ยเราจะสร้าง รัฐจะไม่ให้ ไม่ให้บริษัทข้ามชาติมาลงทุนอย่างเดียวเราจะเข้าไปถือหุ้นด้วย พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลามีการเก็บเงินใช่ไหมคือรถไฟฟ้าแล้วมีการเก็บเงินใช่ไหมครับก็ส่วนหนึ่งเจ้าของเงินทุนเอาไปส่วนหนึ่งก็รัฐเอาไปแบ่งกันไป ถามว่าทำไมไม่ให้เขาถือทั้งหมดเลย
เพราะว่ามันพื้นที่ของมัน ถ้ามันพื้นที่ของ
ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่รัฐไม่ยอมให้ทำถ้าเป็นสาธารณูปโภคเช่น ประปาไฟฟ้าอย่างนี้ถ้าให้บริษัทมาถือหุ้นหรือว่ามาผลิตไฟฟ้าให้ประเทศไทยทั้งหมดโดยที่รัฐไม่ได้เข้าไปนะเกิดวันดีคืนดี บริษัทผลิตกระแสไฟฟ้าบอกว่าโอ๊ยจะขึ้นราคาไฟฟ้า ขึ้นได้ไหมขึ้นได้เลยรัฐไม่มีสิทธิ์เลยแต่รัฐถ้าเป็นแบบผสมเนี่ยรัฐจะเข้าไปถือหุ้นด้วยกลุ่ม ดังนั้นรัฐจะคอยพยุงช่วยเรา แต่ก็ต้องมีบ้างนะครับอย่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยพวกสาธารณูปโภคเขามันพร้อม พวกค่ารถค่าอะไรมันก็ไม่ได้แพงเหมือนบ้านเราเพราะว่ามันไม่ได้มีการลงทุนแบบนี้ บางทีรัฐจัดให้หมดเลย ดังนั้นก็ฟรีหมด เออแต่แบบผสมเนี่ยปัจจุบันในประเทศไทยเราเป็นแบบนี้แต่ถามว่าถ้าเป็นสัดส่วนนะที่มากเนี่ยนะ เราเป็นแบบผสมก็จริงแต่ว่าถ้าสัดส่วนนะ ระบบทุนนิยมของเรามากกว่า นะคือระบบนายทุนเข้ามานะครับอ่ะดูต่อ การค้าเสรีว่า free trade เป็นแนวคิด ทางเศรษฐศาสตร์ที่หมายถึงการซื้อการขายระหว่างประเทศโดยที่ไม่มี ไม่มีภาษี เรียนรู้ภาษีไปแล้วภาษีกี่ประเภท สองประเภทภาษีทาง
สอง มองละอ้อม
ตรงทางอ้อมนะครับ เราบอกว่าเรายังไม่เสียภาษีทางตรงแล้วทางอ้อมเราเสียไหม เสียนะครับการซื้อสินค้าบริการต่างๆนะครับมันบวกมันคิดไปแล้ว ดังนั้น เงินภาษีที่ได้ไป ประเทศใช้ในการพัฒนาเอาไปพัฒนาประเทศแต่ทีนี้พอมันเป็นเขตการค้าเสรีปุ๊บอะไรเกิดขึ้นครับ การค้าระหว่างประเทศจะไม่มีการเก็บภาษี คือสามารถ เคลื่อนย้ายนี่เลยแรงงานคน ข้ามแดนประเทศได้อิสระ ผลของมันเป็นไง ถ้าข้อดีนะ
ก็ รัฐบาลได้ได้
จากเดิมที่เราเคยซื้อสินค้านำเข้าที่แพงใช่ไหมพวกของแบรนด์เนม ต่อไปนี้เราก็จะได้ถูกขึ้นเพราะไม่ต้องเสียภาษีขาเข้ามา ก็เสียรัฐบาลก็ไม่ได้เงินตรงนั้นมาพัฒนาประเทศ นะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ตอนนี้ ที่รูปแบบการค้าเสรีแบบนี้ที่มันไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่า ยัง ไม่เป็นที่นิยมเนื่องจากแต่ละประเทศก็มี กฎระเบียบของเขาอยู่นะครับอย่างประเทศไทยจะบอกว่าเสรีทั้งหมดก็ไม่ได้ นะไม่อย่างนั้นน่ะ เราจะไม่มีรายได้รู้ไหมว่าการนำเข้าเนี่ยรายได้จากการนำเข้าส่งออกเราเยอะมากๆนะ ปีปีหนึ่งเราค้าขายกับต่างชาติเยอะมากๆ เออดูง่ายๆอย่างสินค้าของแบรนด์เนมนะ กางเกงยีนรีวาย อยู่ที่ช็อปตัวเท่าไหร่สองพันสามพัน
ก็ชาแนล
เออพวกเนี้ยแต่ถ้าต่อไปมันไม่มี ภาษีตรงเนี้ยราคามันอาจจะถูกลง อาจจะเหลือสักตัวละพันตัวละเก้าร้อย เออเห็นไหมครับแต่ข้อเสียเป็นไง
ก็ใส่ได้
ไอ้บริษัทผู้ผลิตบางทีมันก็ เออมันก็เฮ้ยมันไม่มีภาษีมันอาจจะไม่ได้บวกขึ้นตรงนั้นนะครับมันก็อยู่ที่มุมมองนะครับแต่อย่างไรเสียอนาคต เรื่องเสรีมันเกิดขึ้นแน่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าหรือว่าอะไรต่างๆนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยเนาะ อ่าดูต่อดูต่อ การค้าภายใน ในสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยมันจะมีการค้าภายในกับภายนอกใช่ไหมครับที่เราค้าขายกันนอกอาณาจักรกับต่างประเทศ พอมาในสมัยปัจจุบัน เปลี่ยนเป็นการค้าภายในแล้วก็การค้าระหว่างประเทศ ชื่อเป็นไงให้มันดูหรูขึ้นมาหน่อยให้มันดูทันสมัยนะการค้าภายในคืออะไร
ค้า ค้าขายประเทศ
อืมในประเทศเนี่ยครับอย่างในภาพครับ แผงลอยค้าขายนะครับสินค้าส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่มาจาก ในประเทศเช่นผลผลิตทางเกษตร
นาง
อ่า อะไรพวกนี้นะครับที่ใช้อุปโภคบริโภคภายในประเทศ ค้าขายกันไม่ได้ออกนอกประเทศเขาเรียกว่าการค้าภายใน อีกแบบหนึ่ง การค้าระหว่างประเทศ เออสินค้านำเข้าส่งออกต่างๆเนาะ อ่ะอันนี้ให้ดูอันนี้เป็นข้อมูลค่อนข้างเก่าหน่อยปีหกหนึ่ง นะครับ สิบอันดับสินค้าส่งออกของไทย ดูอันดับหนึ่งครับไม่น่าเชื่อ รถยนต์แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับยานยนต์ ประเทศไทยเราส่งออกเป็นอันดับหนึ่ง มูลค่า เก้าจุดสองแปด แสนล้านบาท เยอะไหม เออเยอะนะอันดับสองอะไร
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับอิเล็กทรอนิกส์อยู่ที่ประมาณ หกจุดสามสาม แสนล้านบาท เยอะมากอันดับสาม อัญมณีเครื่องประดับ
ประเทศพลอย
อ่าพวกสร้อยพวกเพชรพลอยอะไรต่างๆนะครับนะอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดสาม แสนล้านบาท อันดับสี่ผลิตภัณฑ์จากยางเม็ดพลาสติกน้ำมันสำเร็จรูปเราส่งออกน้ำมันด้วย
ผู้ค่ะเม็ดพลาสติกนี่คืออะไร
เม็ดพลาสติกเม็ดพลาสติกเป็น
โก
อ่าเป็นที่เขาเอามาทำเป็นพลาสติกอะครับคือเวลาเขาผลิตโต๊ะอะไรเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นตัวอย่างนี้นะมันจะมาเป็นเม็ดพลาสติกเล็กๆแล้วเขาก็เอามาหล่อผ่านกระบวนการขึ้นรูปแล้วมันก็จะกลายเป็น นี่ครับเป็นสินค้าพวกไม้บรรทัดอะไรที่เป็นพลาสติกตรงนี้นะครับเราส่งออกด้วยเป็นไงเก่งไหม
อืมประเทศไทยมอง
อ่าเคมีภัณฑ์แผงวงจรไฟฟ้าเครื่องจักรส่วนประกอบเหล็กกล้าก็มีแต่ว่าเป็นส่วนน้อยอันดับหนึ่งคือรถยนต์ เออ อ่ะอันนี้ปีหกสาม ค่อนข้างใหม่ค่อนข้างใหม่ ที่อันดับส่งออกมีอะไรบ้างอันดับหนึ่งเหมือนเดิมครับ
รถยนต์
รถยนต์แต่ดูมูลค่าทั้งหมด
ร้านยนต์
ยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกล้านดอลลาร์
มองว่า
ร้านบ้าเหรอ
แล้วดอลลาร์เรา เราเราไปหมดไม่ได้
ถ้าค่าเงินเป็นดอลลาร์นะ ดอลลาร์หนึ่งเท่าไหร่ตอนนี้
สามสิบสามสิบบาท
ประมาณสามสิบสองบาทเออเป็นไงมูลค่าเยอะไหม
โอ้โห
เออ แล้วอันดับสองคอมพิวเตอร์ครับดูครับ นะหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยกว่าล้านดอลลาร์ เออ ถามว่าเฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้น จะบอกว่ารถยนต์ที่เราเห็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่เขาวิ่งวิ่งกัน ส่วนหนึ่งมาจากประเทศเราเป็นคนผลิต เฮ้ยเราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอถึงช้าสิอย่าเพิ่งดีใจ ไม่ใช่ของเรา
โอ
เราไม่ได้เป็นเจ้าของ
้ อ่า
ฮอนด้าโตโยต้า
แค่บอก
แบรนด์ญี่ปุ่นใครเป็นเจ้าของครับ อ้าวก็ไม่ใช่ญี่ปุ่นดิ
เออ
แต่ทำไมผลิตที่ไทย
ก็เขาเอามาที่ไทยแล้วก็มาสร้างสาขาที่ไทย
เออ ใช่ครับมาประกอบมานะทำการผลิตนะครับเป็นสายพานการผลิตแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเนาะอันนี้เป็นเรื่องของการส่งออกสินค้าและบริการอันดับหนึ่งนะ อ่ะดูต่อไปอันนี้ปีหกสี่ ครึ่งปี ประมาณครึ่งปี อันดับหนึ่งครับ อุปกรณ์และชิ้นส่วนต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่มูลค่าอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นล้านบาท นะครับ ดูตรงนี้หน่อยสามประเทศแรกที่ส่งออกมากที่สุดอันดับหนึ่งออสเตรเลียครับ
ต่างประเทศแรก
ออสเตรเลียก็ส่งออกรถยนต์เป็นแยกใหญ่อันดับหนึ่งอันดับสองก็คือญี่ปุ่น นะครับสามเวียดนาม นะซึ่ง ถามว่าเฮ้ย ทำไม ประเทศไทยถึงส่งออกเกี่ยวกับอุปกรณ์รถยนต์หรือว่ารถยนต์มากจังเลยเพราะว่าโรงงานผลิตมันอยู่ที่ประเทศไทย ตอนนี้เรามีทุกค่ายครับ เมื่อก่อนมีญี่ปุ่นใช่ไหม ฮอนด้าโตโยต้าพวกนี้เป็นของผลิตที่ไทยหมดแล้วแต่ปัจจุบัน Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรต่างๆมีผลิตที่ไทยหมดแล้ว
เวียแต่ไม่อยู่นี่ของอเมริกาครับ
ใช่ครับแต่มาผลิตที่ไทย เบนซ์ก็ไม่ใช่ของเรา
อ่ะ
เออแต่ว่าผลิตที่ประเทศไทย
เราก็จะ
โตโยต้าของญี่ปุ่น
ก็ของไทย
แต่ก็ผลิตที่ไทย
แล้วของไทยมียี่ห้อไหน
สามล้อ
ไม่มีสามล้อ
<laughs> เป็นเป็นคำถามที่ดีมากแล้วของไทยมียี่ห้อไหน
ของไทยมีตุ๊ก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 เนี่ยค่ะ
ใช่ไหม
อ่า
มี รถตุ๊กตุ๊ก
เคยได้ยิน
หมาน่ะ
ไทยรุ่งไหม
ไม่
ไม่เคย
อ๋อรถที่ค่ะอยู่ที่พัฒนาปะ
ใช่ รถไทยรุ่งมันเป็นคือบริษัทเนี้ยผลิตจะบอกว่าเขาผลิตรถ รถกล่องให้อเมริกาด้วย
ไป
ส่งขายให้อเมริกาแต่เป็นแบรนด์คนไทยคนไทยเป็นคนทำแต่คนไทยเราซื้อรถกล่องจากต่างประเทศ เออไม่รู้ไม่รู้อันนี้ก็นะเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ ตรงนี้อ่านี่คือจะบอกว่าอันดับหนึ่งของเราก็คือรถยนต์นะ อ่าชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆผลิตภัณฑ์จากยาง
หน้ายางมันแบบ
ยางก็คือยาง
ต่างจังหวัดเขาปลูกต้นยางเยอะ
ใช่ครับนะภาคใต้ของเราเนี่ยปลูกยางแล้วส่งออกยางเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยอ่ะดู ประเทศไทยนำเข้าส่งออกอะไรมากที่สุดฝั่งสีฟ้าทางด้านซ้ายมือเป็นสินค้าที่เรานำเข้าเข้ามา
น้ำมัน
คือไม่สามารถผลิตได้เองนำเข้ามาส่วนฝั่งขวามือสีแดงเป็นสินค้าที่เราส่งออกเอาดูครับ ส่งออกรถยนต์อันดับหนึ่งนำเข้าอะไรมา
น้ำมัน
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 ส่งออกเครื่องคอมพิวเตอร์นำเข้าอะไรมาเครื่องจักรที่ใช้ผลิตคอมพิวเตอร์นั่นแหละ ส่งออกอัญมณีเครื่องประดับนำเข้าอะไรมาเครื่องเพชรพลอยอัญมณีทองคำ
โอ้
มองเห็นได้ไหม
ก็ก็มันเหมือนกันแล้วส่งออกไปเพื่ออะไร
เออมองเห็นได้ไหมเราไม่ได้ผลิต จนจบกระบวนการของเราเอง แต่เรานำเข้า
คือเราอาจจะซื้อมาแล้วขายต่อ
ใช่ครับอารมณ์ประมาณพ่อค้าคนกลาง ประมาณนั้นนะครับ นะเราก็เลยนะเรื่องระบบเศรษฐกิจเราก็เลยอาจจะไม่ได้พัฒนาไปเท่าที่ควรเพราะเราเราไม่ได้ทำของเราเอง
วางแพง
นะอย่างเราผลิตรถยนต์ก็จริง แต่เราไม่สามารถผลิตน้ำมันส่งออกได้เราก็นำเข้าเข้ามาซะ นะครับแล้วการนำเข้าเข้ามามันมีอะไรครับ
ภาษี
อ่ามันมีภาษีที่สาเหตุที่ทำไมน้ำมันถึงแพง สินค้าเหล่านี้ทำไมถึงแพง นะเพราะมันนำเข้าเข้ามานะครับ
ผู้ขายแล้วไปราคาน้ำมันมันขึ้น
นะ
ราคาอาหารราคาน้ำมันมันขึ้น
น้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่นะที่มานะครับมันมาจากแถบแถบตะวันออกกลางนะตอนนี้นะ แถบแถบนั้นนะมันมันจะมีเรื่องของสงครามที่เขาสู้รบกันบางครั้งเนี่ย มันก็เป็นอุปสรรคในการส่งออกน้ำมันมันก็เลยแพงบางช่วงบางมันหลายปัจจัยครับ นะหลายปัจจัยนะหลายปัจจัยมากๆแต่จะบอกว่าที่มีน้ำมันมากที่สุดเลยนะ คือพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มเขามีน้ำมันมากที่สุด
ที่ไหน
เบิ้มไหนวะ เบิ้มที่พรมมันลายๆมีดาวเยอะ
อ๋อ
พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
ที่ไหน
พี่เพิ่ม
ใช่ไหม
เออพี่เบิ้มอเมริกาเขามีน้ำมันเยอะมากๆแต่เขาไม่ใช้นะ
เขากักตุนไว้
เขายังไม่ใช้เขาใช้ของที่มาจากตะวันออกกลางไปก่อนใช้นี่ไปก่อน
เขากักตุนไว้ก่อน
ทำไมเขาลองหมด
รอกันหมดแล้วออกมาขายตลาดนี่
แล้วก็จะแพงมาก
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ
ก็จะได้ราคา อาพูดแล้วสิบนาทีแล้ว
อ่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตใกล้แล้วใกล้แล้วสุดท้ายแล้วแหละเนี้ยคือถ้านักเรียนเห็นตารางเนี่ยนักเรียนจะรู้ว่าเฮ้ยในระบบเศรษฐกิจปัจจุบันของไทยเราเนี่ย นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นระบบแบบทุนนิยมที่เราเห็น ถามว่าส่งออกรถยนต์เนี่ย มีแบรนด์ไทยไหมล่ะ แทบจะไม่มีเลยเป็นของต่างชาติหมดแล้วทำไมไม่ผลิตประเทศนั้นล่ะ มาผลิตประเทศเราทำไม ใครรู้บ้างเหตุผล
ที่เกียจ
มีนะมีอยู่ อาจจะขี้เกียจ
มีเยอะกว่าเราด้วยซ้ำ มีเยอะกว่าเราด้วยซ้ำพี่งานหรอ
ไม่มีแรงงาน
เออ
มันไม่
แล้วรู้ไหมว่าสินค้าหลายๆอย่าง มาจากฝีมือคนไทย กางเกงยีนลีวาย ผลิตที่ประเทศไทยรองเท้าไนกี้อาดิดาสผลิตที่ไทยหมดเลย
ผลิตที่ไทยแต่มันไม่ใช่ของไทย
เสร็จแล้วส่งไปตีตราต่างประเทศกลับมาขายใหม่
มันก็เลย
เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย แต่เขาผลิตที่ไทยทำไมเขาไม่ทำต่างประเทศอ่ะ
ก็กว่าเวลาผลิตที่นู่นแล้วกว่ามันจะส่งมานี่ราคามันก็คงแบบแพงแล้วคนไทยก็
มันจะได้มีภาษี
ใช่
จะไม่ซื้อ
เพิ่มขึ้นนะครับครู
เรื่องของราคา ถามว่า ค่าแรงขั้นต่ำที่อเมริกาเท่าไหร่
ก็ประมาณ ยี่สิบ
สี่ห้าพันใช่ไหมนี่ขั้นต่ำประเทศไทยเท่าไหร่
สองร้อย
สามร้อย
โอ้ไม่รู้
ทำทั้งวันหน้าแดงหน้าเขียวเลย
ไม่ครูราคาของอเมริกาเขาเริ่มสิบดอลลาร์
ยืมบวกทองไงยืมบวก
เออเห็นไหมมันต่างกันพอผลิตสินค้าระหว่างค่าแรงห้าพันกับค่าแรงสามร้อย ถ้าผลิตใครอันไหนได้กำไรมากกว่ากัน
สามร้อย
คือคิดง่ายๆครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า
ไม่กันดีกว่า
อาพวกโรงงานอุตสาหกรรมเริ่มทยอยปิดตัวเริ่มย้ายฐานการผลิตเคยได้ยินใช่ไหม
ช่วยค่ะ
เออย้ายไปประเทศเพื่อนบ้านเราไปนู่นไปนี่บ้างเพราะว่า เรื่องของ อาจอ่าเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงเรื่องของความเชื่อมั่นหรือไม่ก็เรื่องของทรัพยากรด้วยหลายอย่างนะครับใช้ให้หมดหมดไปทีละประเทศทางประเทศไหนเสื่อมเสียอะไรเสื่อมโทรมก็ย้ายไปที่อื่น <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะก็ ยังไงก็ถ้ามองในแง่ดีก็คือมันสร้างอาชีพให้คนไทยเนาะคนไทยก็มีงานทำมีอะไรต่าง
แต่ค่าใช้จ่ายในต่างประเทศมันก็เยอะ
ๆใช่ครับใช่ดังนั้นเนี่ย นะต่างประเทศเวลาเขา เขาเขาจะทำธุรกิจเลยต่างเนี่ยเขาก็จึงพยายามที่จะหาประเทศที่มันต้นทุนน้อยๆจะได้ประหยัดได้กำไรเยอะ นะเออตรงนี้นะครับอ่ะ สรุปเศรษฐกิจไทย ในสมัยปัจจุบัน มีกี่ลักษณะมีกี่แบบ มีสามแบบมีอะไรบ้าง
มีอยู่
ระบบทุนนิยม
นิยมสังคมนิยมแล้วก็ผสม
สังคมนิยม และแบบผสม ถามว่าแบบผสมคืออะไร
ผสมก็คือทุนนิยมกับสังคมนิยมผสมกัน
อ่าผสมกันนะครับอ่าตรงนี้ง่ายๆเนาะอันนี้คือระบบเศรษฐกิจปัจจุบัน แล้วมี เศรษฐกิจ นะครับที่กำลังเกิดขึ้นหลายๆอย่าง นะซึ่งบางครั้งไม่ต้องผลิตอะไร แต่ใช้สมองอย่างตอนนี้ที่เป็นกระแสก็ที่ทำเงินก็ พวกเหรียญใช่ไหม คอยคริปโตพวกการเล่นหุ้นการเล่นอะไรต่างๆอันเนี้ย
แล้วหนูเห็นคนได้เงินเยอะมาก
ใช่ครับบางคนก็ได้
แล้วมันเล่นยากไหม
แต่การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนลองศึกษาข้อมูลที่ของการลงทุน
มันเล่นยาก
โฆษณา
แล้วมันเล่น
จริงๆเอาจริงๆก็จริงนะจริงๆครับ
แล้วมันเล่นยากไหม
คือเขาเตือนแล้วไงบางคนถ้าไม่ได้ศึกษาเข้าไปไง เฮ้ยเห็นมันได้ไงเฮ้ยเอาแค่นั้นเอาไปแต่พวกนี้มันมีเป็นไง มีขึ้นมีลง
มีความ ตอนที่เขาเตือนที่เขา
มันมีความเสี่ยง
เลย
นะครับมันมีความเสี่ยง
อันนี้เขาสอนอยู่สอนเล่นหุ้น
ใช่ประมาณนั้นก็ในอนาคตนะครับใครที่สนใจศึกษาก็ศึกษาไว้เพราะว่า
ก็ดีกว่าไม่ได้ทำงานเพราะมันได้เยอะกว่า
เรื่องระบบตรงนี้ อนาคตมาแน่ๆ สาเหตุที่มาเพราะอะไรใช่ไหม ตอนนี้เราแต่ละประเทศเนี่ยใช้ค่าเงินของตัวเองใช่ไหมครับ ประเทศไทยใช้ค่าเงินเป็นอะไรสกุลเป็นเป็นเป็นบาท
ค่ะ
ดอลลาร์ยูโรอะไรต่างๆเยน นะ แต่ไอ้กลุ่มที่มันคิดเหรียญตรงนี้มามันพยายามจะทำให้ ค่าเงินมันเป็นสากลมากขึ้น ให้มันเป็นสกุลเดียวกัน
อ้าวคุณครูเข้ามาเพิ่ม
อ่าให้เป็นสกุลเดียวกัน
นะ
เออนะ
เข้ามาตอนเก้าวินาที
ฉลาดฉลาดนะครับก็นะเป็นเรื่องอนาคตเศรษฐกิจในอนาคตจะเป็นยังไง จะต้องจับตาดูนะครับยังไงจ๊ะประเทศไทยเราต้องรอด
ต้องจบแล้ว
นะครับ นะเศรษฐกิจไทยเราต้องชนะ แข่งใครไม่รู้นะครับชนะไปก่อนเนาะอ่ะโอเค
เขาใช้
เดี๋ยวเหลือเวลาอีก
ต้องใช้ประเทศไทยชนะไง
นะครับขออนุญาตเช็คชื่อ
ไม่ชนะ
นะ ทางบ้านตอนนี้สิบสามคน
จำนวนที่สิบแต่เล่นไปได้เท่าไหร่
เดี๋ยวทางบ้านต้องมีเท่าไหร่
ยี่สิบ ยี่สิบ
โอ้ แล้วหายไปเยอะเลยนะอ่ะไหนขอเช็คชื่อ ขอเช็คชื่ออีกรอบนะครับทางบ้านนะ เข้าใจนะเมื่อกี้นะครับเราเรียนเรื่องระบบเศรษฐกิจปัจจุบันไปนะ อ่าขออนุญาตเช็คชื่ออีกรอบนะครับขานด้วยนะครับขานรับหรือว่าส่งสัญญาณอะไรให้รู้ด้วยว่าเราอยู่นะเลขที่สอง
มาครับ
โอเคเลขที่สองมาแล้วเลขที่ห้าครับ
มาค่ะ
โอเคเลขที่เจ็ด เลขที่เจ็ดครับ ยังไม่มานะเลขที่สิบ ก็ยังไม่มาสิบเอ็ด
ยังไม่มา
สิบสอง
สิบสองเข้ามาเลยก็ปิดไมค์ค่ะ
อยู่ค่ะ
ไหนอะ
เก็บมาดี
ฮัลโหลสิบสองครับ สิบสองทักทายหน่อยเร็ว
ครีม
ทักทายเพื่อนๆหน่อย เงียบ
นี่เช็คขาดไปเลยค่ะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก
ตรงนั้นเราต้องเช็คขาดเลยนะคะไม่มีสัญญาณตอบรับจากมันเลย
สิบสี่ครับสิบสี่
ไม่ต้องไปโทรหาค่ะเพราะเขาไม่โทรกลับ
สิบสี่ยังไม่มานะ สิบหกเอ้ยไม่ใช่สิบเจ็ดขอโทษทีสิบเจ็ด
ไม่มา
ยังไม่มา ยี่สิบสอง
นี่ค่ะมันก็อยู่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้น
คือบางอย่าง
ไหนอ่ะ
นะว่าเขาปิดไหม เขาเปิดไมค์อยู่ด้วย
เออทำไมไม่
มันเปิดไมค์แบบไม่ได้ถึงประชัง
คุณครูไม่ได้ยินเลขที่สิบสองนะถ้าพูดอยู่ลองลอง
เปิดไมค์ต้องแบบต้องข้ามอ่าก่อน
พิมพ์ข้อความก็ได้อะไรก็ได้
ไม่มีใครอยู่ เออจริง
ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาไม่ได้อยู่หน้าจอ
ชัดเจนเลยเพราะมันไม่มีเสียงอะไรเลย
เนาะ อ่ะยี่สิบสี่ครับ
ยังไม่มา
ยังไม่เข้า ยี่สิบห้า
ยังไม่
ทำบุ
เอาอย่างยี่สิบหก
ยี่สิบหก
มาค่ะ
โอเคยี่สิบหกมาแล้ว
เขาเมื่อมาทีสุดท้ายไม่ได้ยินเลย
อ่ะ โอเคก็ ขาดไปหลายคนเลยนะครับ ตามกติกาเนาะเราบอกว่าเราจะเช็คชื่อทุกครั้งที่มีการซูม นะพอถึงปลายปีพวกเนี่ยใครไม่เคยขาดเลยยี่สิบคะแนนเต็มให้เลยง่ายๆนะครับไม่มีเก็บไม่มีเก็บภาษีด้วยนะครับ
ออนไซต์ไงไม่เคยขาด ออนไซต์ไม่เคยขาดได้
ออนไซต์ไม่เคยขาดได้เปรียบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะโอเค
ได้
สำหรับชั่วโมงนี้สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ เป็นการ zoomประวัติศาสตร์เนาะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าก็จะเป็นวิดีโอคลิปสังคมก็เป็นการซูมสลับกันไปนะครับ อ่าโอเคครับ เจอกันชั่วโมงหน้านะครับทางบ้านนะครับ
ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายทุกคนเจอกันวันจันทร์
กันนะเพื่อนสวัสดีค่ะ
ขาดคนกลางต้องตกขาดคนกลาง พวกเขาคุณตา
อ่ะ
สวัสดี